โอ๋ ภัคจีรา ถูกจับตากำลังคบกับหนุ่มขาวตี๋ แถมก่อนหน้านี้ถูกหมอดูดัง อาจารย์อุ๋ย ทัก ไม่เกินสองปีจะได้แต่งงานใหม่ กับหนุ่มรุ่นน้องผิวขาว เอ๊ะยังไงนักแสดงพิธีกรสาว โอ๋ ภัคจีรา วรรณสุทธิ์ ถูกจับตากำลังซุ่มคบกับหนุ่ม ดีกรีเป็นถึงทนายความที่อายุน้อยกว่าหลังจากที่หนุ่มปริศนารายหนึ่ง โพสต์ภาพคู่ โอ๋ ภัคจีรา พร้อมอีโมจิรูปหัวใจซึ่งโอได้เข้าไปคอมเมนต์ว่า ฮั่นแน่ ทำเอาหลายคนสงสัยว่าใช่หนุ่มคนใหม่หรือเปล่า หลังก่อนหน้านี้ โอ ภัคจีรา ถูกหมอดูดัง อาจารย์อุ๋ย ทักในรายการตีท้ายครัวเทปบ้าน ต่าย ชุติมา บอกว่าไม่เกินสองปีจะได้แต่งงานใหม่ กับหนุ่มรุ่นน้องผิวขาว สำหรับ โอ๋ ภัคจีรา เคยประกาศเลิกรากับสามี เฟียส มธุกร พสวงศ์ นักธุรกิจร้านทองชื่อดัง เมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยลดสถานะจากสามีภรรยาเหลือแค่พี่น้องแต่ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับลูกสาว โอกับพี่เฟียสแค่เปลี่ยนสถานะค่ะ ทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมในที่นี้คือเรามีลูกกัน แล้วก็เรายังเอื้ออาทรต่อกันแต่แค่เปลี่ยนสถานะแค่นั้นเองเรายังเป็นพ่อแม่ของลูกเรา